心脏为你 break down，剩下沉落的告白没放没相爱，在你让我彻底的 break down，因为我迷失在你眼神的海，我装的心脏为你 break down。
ตามที่สัญญากันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่าวันนี้ Asian Lover Special จะพาทุกคนไปพูดคุยกับสมาชิก Super Junior M กันแบบเจาะลึก Insight กับทุกเรื่องที่แฟนๆ request กันเข้ามาเลยแหละครับ ว่าแต่หนุ่มๆเขาจะเมาส์กันเองหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ต้องไปรอดูกันเองนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย VJ J Mix และ VJ Go ของเราก็รอกันพร้อมอยู่แล้วครับ ไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ผมวีเจโก้วศินทร์อัศวรรณฤนาถครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศที่ special จริงๆ กับ Asian Lover Special ครับ
ถูกต้อง
วันนี้ถือว่าพิเศษมากๆ เนื่องจากว่าใครก็ตามนะครับที่ชื่นชอบศิลปินที่เป็นไอดอลเกาหลีนะครับ
ครับ
วันนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณต้องนั่งกรี๊ดอยู่ที่หน้าจอแน่นอน
รับรองเลยว่ากรี๊ดสนั่นครับ เพราะว่าชาวเอลฟ์ที่กำลังชมอยู่ทางบ้านตอนนี้นะครับ พวกคุณกำลังจะได้พบกับบอยแบนด์ที่ตอนนี้นะครับในประเทศไทยเนี่ยมีแฟนคลับเยอะสุดๆอีกหนึ่งวงเลยนะครับ
นอกจากนั้นนะฮะเขาบินมาที่นี่
ครับ
ไม่ได้บินมาแบบแค่กินข้าวอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ
โอ้โห จัดเต็มแน่นอน
เขามาจัด fan meeting ที่นี่ครับ แล้วที่สำคัญบรรยากาศ fan meeting นี่เต็มไปด้วยความจัดเต็มของหนุ่มๆแล้วนอกจากนี้ยังมีเซอร์ไพรส์ภายในงานอีกเยอะมากด้วย
ใช่ ครับผมแต่ว่ายังไงก็ตามครับ ยังมีแฟนๆ หลายคนแอบกระซิบมาบอกพวกเราครับพี่เลินบอกว่าเนี่ยยังไม่พอเลยยังไม่ฟินเลยเขาอยากจะได้แบบความ
เฮ้ย
Exclusive สุดๆแอบกระซิบมาบอกเราเพราะฉะนั้นครับ
อยากได้อีก
รายการ Asian Lover Special ของเราวันนี้ก็จัดให้ครับ จะไปเจาะลึกนะครับทุกซอกทุกมุมล้วงลับต่างๆ นานา และก็ที่สำคัญครับเราเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ด้วยท้ายรายการเป็นพิเศษเลยครับ
ผู้ชายที่เรากำลังพูดถึงอยู่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับซูเปอร์จูเนียร์เอ็มเอาละครับตอนนี้เราอยู่กับหนุ่มๆซูเปอร์จูเนียร์เอ็มก็ปรบมืออีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่เป็นไงพี่โก้ฮะ
โอ้โห ต้องบอกว่าใกล้ชิดอย่างนี้แฟนๆคงจะอิจฉานะครับทุกคนที่ตัวจริงหล่อกว่าในทีวีเยอะเลย
งั้นเดี๋ยวเสียเวลาเราให้พวกเขาแนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อซองมินครับน่ารักจุงบอย
สวัสดีครับผมชื่อทงครับ
สวัสดีครับผมชื่ออึนยอกครับ
สวัสดีครับผมชื่อเลโอครับ
สวัสดีครับผมชื่อเฮนรี่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อคยอนครับ
สวัสดีครับผมชื่อยองครับ
สวัสดีครับผมโจมี่ ที่รัก 우마이 타이캅
ไม่ชื่อตามมือไทย <laughs> มาถึงก็เรียกว่าอ้อนก่อนเลยนะครับสำหรับหนุ่มๆทุกคน
เป็นไง ฝีไม้ลายมือแต่ละคนไม่ธรรมดาแล้วพี่โก้ฮะ
ใช่แล้วครับก็นี่แนะนำตัวกันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงอัลบั้มสักนิดนึงดีกว่าเห็นบอกว่าอัลบั้มล่าสุดเนี่ยเป็นอยากรู้ว่าคอนเซ็ปต์เป็นยังไงแล้วก็มีความพิเศษยังไงอย่างเงี้ยครับ
저희 Breakdown 컨셉은요, 앨범의 컨셉은 굉장히 컬러풀하다고 좀 말씀을 드리고 싶어요. 자켓 앨범을 보셔도 굉장히 멤버들의 다양한 색깔을 담았고요. 그리고 음악에서도 굉장히 멤버들의 자작곡이나 솔로곡 그리고 OST 곡까지 굉장히 다양한 색깔에 담겨있는 앨범입니다.
งั้นอยากรู้เลยนะครับว่าที่มีสมาชิกในวงทำด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนรู้แล้วแต่บางคนยังไม่รู้วันนี้ขอเจาะลึกหน่อยก่อนที่จะถามคำถามแบบสนุกสนานกันนะฮะนี่เอาสาระนิดนึงนะ
ครับ ดีเลยครับ ครับ
ใครมีส่วนร่วมในการทำในอัลบั้มนี้บ้างทุกคนไหมหรือว่าเป็นแค่บางคน
헨리 씨가 작곡을 두 곡을 했고요.
그리고 또 헨리 씨의 곡을 또 우리 조민 씨가 작사를 하는 경우도 있었고.
거기다가 조민 씨는 솔로곡까지 부르는 욕심쟁이.
ว้าวหล่อสุดเลยนะฮะเท่สุดไปเลยนะฮะ
Congratulations ใช่แล้ว
아주 멋있을 것 같아요.
อ่า <laughs> ใช่แล้วนี่พูดถึงเพลงกันไปแล้ว
แล้ว ใช่
อยากรู้ถึงเบื้องหลังบ้างเวลาถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอต่างๆนานาอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าแบบมีช็อตไหนที่เป็นเบื้องหลังที่ตลกตลกมีซีนไหนขำๆมาแบบมาแชร์ให้ฟังกันหน่อย
동해 씨가 제일 큰
네.
수들을.
동해 씨 같은 경우는 일단은 같은 안무를 추더라도 본인의 느낌대로 굉장히 소화를 잘해요. 개성 있게.
ดงเฮชิ
다 같은 동작을 하고 있는데 동해 씨 같은 경우는 혼자서 옷이 찢어지는 그런 일이 있어요.
안 돼요.
ดงเฮอยากจะแก้ตัวอะไรสักนิดนึงไหมฮะ
뭐, 어떻게 된 거예요, 동희 씨?
모르겠어요. 저는 정말 오랜만에 준비한 앨범이라 정말 열심히 했는데 옷이 이렇게 찢어지더라고요.
네, 일단 무대에서 저희가 새로 선보인 곡은 헨리 씨의 자작곡인 이제 Go라는 곡인데
네.
그 곡은 일단 사실 헨리 씨가 만들었기 때문에 어쩔 수 없이 일단 무대를 하긴 했어요.
네.
네, 그렇기 때문에 아마 뮤직비디오를 만든다면 더 새로운 곡을 여러분이 원하시는 곡을 만들게 되지 않을까 싶습니다.
แน่นอนครับมีหลายคนอยากรู้นะครับว่าซูเปอร์จูเนียร์เอ็มเนี่ยนอกจากที่จะเป็นนักร้องแล้วบางคนก็เล่นละครอย่างเฮนรี่ก็เล่นหนังใช่ไหมฮะบางคนก็เล่นนู่นนี่เยอะไปหมดสุดท้ายมีอะไรบ้างที่เขาอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำ
좀 어려운데.
작가로
Actually, I like to write lyrics.
ใช่ คือเขาเป็นคนชอบเขียนเนื้อเพลง
Yeah, but I will publish my book next month.
Yeah. Next month you have book.
The book is, yeah, the book is,
Introduces Thailand.
yeah, introducing Thailand travel.
ใช่ เดือนหน้า
อ๋อ
So
Wow.
yeah.
Actually, he loves Thailand so much.
Yeah.
Yeah.
คุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ I like Thailand.
ตอนแนะนำตัวบอกว่าโจมี่ที่รักเมืองไทยใช่ไหม
Yeah. โหยรัก
그래서 아까 처음 인사하셨을 때 태국을 사랑하는 조미입니다라고 하셨거든요.
ว้า ว
정말 정말
Now I understand why.
Thailand.
이제 이해가 간대요.
โอเค
왜 그렇게 말씀하셨는지.
งั้นเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะได้เห็นPocket Book ของโจมี่ใช่ไหมครับขายที่ไหนครับ ลองถามคุณดูว่าขายที่เมืองไทยหรือเปล่าหรือว่าขายที่
일단은 is maybe we're coming in Taiwan first, then China.
อ๋อเย อ๋อ
I want if I have chance, I want to bring my book come here
Yeah.
to give my Thai fans.
Yeah, thank you.
อย่าลืมนะครับแฟนๆชาวไทย
Amazing. แล้วคนอื่นๆมีใครที่อยากทำอะไรที่ยังไม่ได้บอกเราไหมฮะเอาอีกสักคนหนึ่ง
다른 분은 또 뭐 없으세요?
ครับ
하시고 싶으신 거.
เนี่ย
태국 그 여배우분들과 함께 드라마나 영화 같은 것도 한번 좀 작업해보고 싶습니다.
스튜디오분들이랑 잠깐 얘기를 나눴는데 그 은혁 씨의 사심만 빼면 언제든지 기회가 있을 것 같아요.
그게 안 된다면 꼭 해보고 싶은 게 그 타이항공의 기내 방송을 저희 슈퍼주니어 M이
อ๋อ
ผมว่าชอบสายการบินไทย
ไม่ผมรู้นะเป็นความใฝ่ฝัน
유니폼을 입고 왔죠?
다 유니폼.
ชอบอันเนี้ย
이거 너무 마음에 들었대요.
เนี่ยชอบมากชอบ โอเค อย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกทีละคนอีกทีหนึงนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้คำถามเราเยอะมากพี่โก้
질문이 많으니까요. 좀 넘어가 볼게요.
ครับผมพูดถึงเรื่องอาชีพไปแล้วทีนี้กลับมาด้าน fan meeting บ้างดีกว่าที่เพิ่งผ่านไปนะครับ อยากจะทราบว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับครั้งนี้ที่มาเนี่ยพอได้ข่าวว่าเป็นครั้งแรก ๆ เลยสำหรับที่เป็นอย่างเป็นทางการของ Super Junior M ด้วย
อ่ะรู้สึกไงบ้าง
ใช่ใช่
저희가 참 오랜만에 태국에 오게 됐는데 슈퍼주니어 M으로서 그렇죠. 근데 이제 참 오랜만에 왔는데도 불구하고 마치 어제 왔던 것처럼 반가운 거 플러스 이렇게 또 많은 분들께서 너무나 열정적으로 응원해주시고 사랑해주시는 거에 일단 너무 큰 감동을 받았고요. 또 이제 마지막에 또 그런 저희랑 사전에 예의, 그러니까 뭐라 그럴까, 협의가 안 됐었던 그런 또 이벤트를 했었기 때문에
깜짝 이벤트.
네, 은혁 씨는 아주 굉장히 서럽게 울었어요.
ใครร้องไห้เยอะมากก็ไม่รู้นะครับร้องเยอะมากเลย โอเค รู้เรื่องรู้แล้วว่าใครไม่ต้องย้ำนะครับ
말 안 해도 다 아시겠죠, 다른 분들도.
เนี่ยแต่ว่าต้องบอกว่าในบรรยากาศ fan meeting เนี่ยมีอยู่ซีนหนึ่งที่เราให้บรรดาหนุ่มๆเนี่ยได้จับในส่วนของแฟนๆขึ้นมาถ่ายรูป เป็นหนึ่งในรูปของความทรงจำด้วย แล้วต้องถามเรียวอุครับว่ารู้สึกไงบ้างที่แฟนๆเนี่ยเลือกเขาทั้งสองคนเนี่ย
그럼요. 예, 기분이 어떠셨는지.
거의 뭐 로또
5천 분 중에 두 분이 역시 팬이었을 거예요.
인생을 로또 인생을 살고 있는 사람이죠 지금.
เพราะว่าคุณยออุเป็นคนโชคดีตลอด
อ๋อ
자, 이제 넘어가죠.
โอเคคำถามต่อไปไม่ต้องรอให้เขาตอบ
ให้ผมอยากฟังหน่อยว่าเขารู้สึกไงบ้าง
어떤지 너무 궁금해요, 기분이.
아, 그 두 분께 너무 우선 감사드린다는 말씀드리고 싶고요. 나중에 뵈면 밥 사드리겠다고 두 분께.
向现实回家，拼命跑得更快，跟上你，保护着你，不会想。
คำถามต่อไปดีกว่าที่เห็นโจมี่พูดถึงเมืองไทยแล้ว
ครับ
อยากรู้คนอื่นด้วยครับว่าแบบมีสถานที่ไหนที่แบบว่านอกจากกรุงเทพนะครับ ที่อยากจะไปเที่ยวแล้วก็อยากจะไปอย่างเช่น
เหมือนยังไม่ได้ไปอ่ะนะอยากไปเที่ยวแล้วยังไม่ได้ไป
그렇게 가는 것도 너무 좋을 것 같고 그리고 태국에서 시간이 생긴다면 저는 치앙마이를 꼭 다시 한번 가보고 싶어요. 예, 그렇죠. 그거 한번 만나고 싶고 예.
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
แน่นอนนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากไปที่เกาะกับทั้งกลุ่มเลย แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากไปเยี่ยมเชียงใหม่นะคะ
อ๋ออยากไปเยี่ยมเชียงใหม่
근데 갑자기 예전에 우리 저희가 무슨 음료수 광고 찍을 때 다 같이 한번 그 습지 쪽으로 갔던 적이 있지 않나요? 예, 그 중화권에서 음료수 광고 찍었을 때 태국으로 왔었어요.
아, 그렇네요. 예. 아, 맞아, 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 맞아. 아, 맞아, 맞아.
그때 정말
그 피브랜드.
예,
우리
그 거기 갔었는데 정말 그 당시에 태어나서 단 한 번도 보지 못했던 수많은 생물들을
맞아, 맞아.
봤었어요.
맞아, 맞아, 맞아.
그 습지 근처라서
넌 안 갔지?
그 기억이 너무 많이 남아요.
그때 저는 가장 그 도마뱀을 근접하게 접했던 경험이 있습니다. 네.
이런 거, 이런 거, 이런 거, 이런 거,
이만한.
이런 거,
역자시.
잘한다. 아, 진짜.
เขาเห็นน่าจะเป็นประเภทอันหนึ่งของตัวจิ้งจกอะค่ะมันใหญ่
ใช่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 
แล้วเขาเห็นใกล้แบบใกล้ชิดมากเลยเขาตกใจแล้วคุณอึนฮยองทำให้ดูเมื่อกี้
โอเคโอเค
อะไรคิดว่าแมงมุม
ไม่ใช่
스파이더인 줄 알았대요. 거미인 줄 알았대요.
อ้าวเดี๋ยวเรามาพูดถึงสถานที่เที่ยวกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรื่องของ skill ภาษาไทยตอนนี้ทุกคนเนี่ยพัฒนาถึงขั้นขีดสุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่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 
ใช่ใช่นี่คือเสียงหัวเราะแบบใหม่ส่ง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 
อีกหน่อยกำลังจะเป็นเทรนด์ในอนาคตนะครับ
โอเค ทีนี้ใครที่คิดว่าภาษาไทยเราแข็งแรงที่สุดแล้วอยากจะโชว์ผ่านรายการที่สุด คุณเฮนรี่นะฮะ
ไม่ใช่ผมติงตอง
ไม่ใช่
ผมไทยไม่เก่ง
ไม่เก่ง
พูดมาขนาดนี้ก็เก่งแล้วครับ
이 정도 한 것도 너무 잘한 거예요.
คุณไทยเก่งมาก
เดี๋ยว
เกาหลีเก่งมาก
한국어 너무 잘하시네요.
ได้ข่าวมาว่าเฮนรี่เนี่ยไม่ได้แค่พูดภาษาไทยอย่างเดียวนะฮะ พูดภาษาแบบท้องถิ่นได้เลยนะ
ๆ ใช่ไปถึงอีสานเหนืออะไรอย่างนี้ได้
เอาเหนือก่อน อยากฟังเฮนรี่พูดภาษาเหนือหน่อย
태국어만 하시는 게 아니라 사투리도 좀 하실 줄 안다고 들었어요.
สบายดีปอคนเป็นคนอีสานอยากที่บ้านเที่ยวปันปดปันคอยปันคอ
คอย
คอยปอคอยปอคอยปอคิดพอหลายหลาย
คิดฮอดหลาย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 คิดฮอดหลายหลาย it mean
Miss you so much.
miss you so much a lot
우리 집에 놀러 갈래요?
네.
너무 보고 싶어요.
โอเค ถ้าพูดได้ขนาดนี้เนี่ย เรื่องร้องเพลงไทยที่เราคงต้องยกให้เฮนรี่เหมือนกัน
ใช่
เพราะเฮนรี่นี่เขาร้องเพลงไทยได้เก่งมาก
맞나요?
นี่
보여주시겠어요? 조금만.
조금만
นี่ถือว่าเป็นการโชว์ในรายการประเทศไทยที่แบบว่าเล่นพร้อมกีตาร์นี่น่าจะครั้งแรกเลยนะสำหรับ Asian Lover ของเรานะ
ใช่ครับ นี่ก็อย่างที่เราบอกเราจัดเต็มเซอร์ไพรส์พิเศษให้เป็นแฟน
เพลงอะไรครับวันนี้เฮนรี่จะมาช่วยกับแฟน
어떤 노래를 하시겠어요?
아, 제목이 뭐죠? 아, the ลูกอม I was staying in Thailand for about 3-4 months, and I had this song I really, really liked called ลูกอม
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 ลูกอม is mean candy.
Candy.
Yeah.
ครับจะมีเพียงเธอ รักเพียงแค่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่คุณยายใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำอำลานออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากลางไกลเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ตลอดไป โอ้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 ตลอดไป
โอ้โหบอกเลยนะว่าร้องชัดทุกคำนะฮะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ดูรายการ Asian Lover Special อยู่นะครับ นี่คือของขวัญพิเศษที่ Super Junior M อาจจะมีให้กับ
Super Junior Thailand.
เสีย
เต็มอิ่มไปเลยใช่ไหมล่ะครับ กับทุกคำตอบที่ Super Junior M เขาได้พูดถึงกับทุกกิจกรรม และผลงานต่างๆที่ผ่านมา แถมยังมีshowcase เล็กๆ จากสมาชิกในวงที่น่ารักสุดๆกันไปเลยใช่ไหมล่ะครับ เก่งภาษาไทยกันขนาดนี้เนี่ยสัปดาห์หน้าเราเตรียมอะไรสนุกๆมาให้ Super Junior M เขาได้มา challenge กันบ้าง บอกได้เลยนะครับว่าหนุ่มๆเนี่ยเต็มร้อยกันทุกคนจริงๆครับ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามกันได้ใน Breakdown with Super Junior M ในสัปดาห์หน้าครับแล้วพบกันครับ
我的心脏为你 break down，剩下角落的告白，没放没的爱。